ค่ะมาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบวันนี้เราจะมากินสปาเกตตี้คาโบนาร่ากัน ดูสิน่ากินไหม โอเคเรามากินชิมกัน อืมอร่อยอร่อย อ่ะ นี่สปาเกตตี้คาโบนาร่า อืม อืม อร่อยมากเลยทุกคน ก็มีถั่ว แครอท อ่าอืมอืม อร่อยอร่อย จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้ม โอเค นี่ อ่าอืม อืมอร่อยมากเลยทุกคน อ่าอืมกินอีกกินอีก อืมพอละ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดกริ๊งกริ๊งด้วย บ๊ายบาย ทุกคน